ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งการเรียนรู้ไปกับ Children Pan เรียนรู้แรกเริ่มเรียนเลข หนึ่ง ดูแล้วก็คล้ายรูปดินสอผอมๆยาวๆ หนึ่ง หนึ่ง ลูกโลกหนึ่งใบ สอง ดูแล้วเหมือนลูกเป็ดว่ายน้ำอยู่ กระต่ายสองตัว น้องๆลองดูสิคะ ชมพู่หกลูกอยู่ตรงไหน เก่งสุดยอดไปเลยค่ะ หารูปช็อกโกแลตแปดก้อนหน่อยค่ะ อยู่ตรงไหนกันแน่นะ เก่งสุดยอดไปเลยค่ะ น้องๆหาเจอไหมคะ รูปไหนคือรูปของหนังสือสิบเล่มคะ ลองหาดูนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ตอบถูกต้องค่ะ เกมจบแล้วค่ะ คราวหน้าค่อยมาเล่นใหม่นะคะ รออีกสักครู่ใกล้จะเริ่มแล้วล่ะ มาทางนี้เร็ว มาดูการแข่งขันกัน มาแล้วจ้า นกนางนวลห้าตัวอยู่ตรงไหนกันบ้างนะ เยี่ยมยอดที่สุดเลยนะคะ สู้ๆนะจ๊ะ บนโต๊ะมีน้ำผลไม้อยู่สองแก้ว ถ้าเอามาเพิ่มอีกสามแก้ว ทั้งหมดจะมีอยู่กี่แก้วคะ น้ำผลไม้สองแก้วบวกน้ำผลไม้สามแก้ว รวมเป็นน้ำผลไม้ห้าแก้ว น้องกล้ามีถั่วอยู่สามเม็ด คุณน้าเอามาให้น้องกล้าอีกห้าเม็ด งั้นตอนนี้น้องกล้าจะมีถั่วอยู่กี่เม็ดกันนะ ถั่วสามเม็ดบวกถั่วห้าเม็ดรวมเป็นถั่วแปดเม็ด